หนูไม่เคยมีอะไรกับใครแต่มีครั้งแรกแล้วเขาบอกว่าหนูหลวม แต่ถามจริงๆนะถามจริงๆมันเป็นหนึ่งในข้ออ้างไหมมันมีเคสหนึ่งทักแล้วก็พูดมาว่าพี่คะหนูกลุ้มใจมากหนูเพิ่งมีอะไรกับแฟนครั้งแรกแล้วแฟนหนูบอกว่าหนูหลวมหนูไม่เคยมีอะไรกับใครแต่มีครั้งแรกแล้วเขาบอกว่าหนูหลวมหนูเสียใจหนูเสียเซลล์หนูไม่อยากมีแฟนอีกแล้วค่ะพี่
ครับ ใช่ไหมเราไม่ได้เอาเรื่องน้องมาขายนะแต่เรากำลังบอกว่าเรากำลังเอาเรื่องน้องเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนนะได้ฟังได้รับรู้หรือบางทีน้องๆเด็กๆหรือบางทีลูกสาวอาจจะฟังอยู่ก็ได้ฟังไว้นะลูกนะ
เราก็เลยถามน้องเพิ่มเติม นะคะว่าน้องมีอาการอื่นๆไหมปรากฏว่าน้องเขาไม่ได้มีอาการอะไรแล้วก็เลยถามน้องเขาว่า ทำไมน้องคิดว่าน้องมีภาวะช่องคลอดหลวมคือจากแฟนบอกคนเดียวใช่ไหมมีอาการอย่างอื่นที่เป็นอาการน่าพึงสังเกตว่าอาจจะมีภาวะช่องคลอดหลวมหรือเปล่าน้องเขาบอกว่าหนูก็สังเกตว่าตอนที่หนูเล่นยืดหยุ่นแบบว่าม้วนหลังออกกำลังกายอย่างเงี้ยน้องหนูมักจะแบบเสียงตดมีเสียงปูดปาดหนูก็เลยคิดว่าหนูน่าจะเป็นคนที่ผิดปกติเพราะว่ามีช่องคลอดหลวมตั้งแต่ยังเล็ก
ถ้ามีอาการกลิ่นตดมีกลิ่นเปล่า
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นก็แปลว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติเพราะว่าช่องคลอดเป็นอะไรครับเป็นรูเป็นถ้ำมันก็ต้องมีลมเข้ามาได้นึกออกไหมลมเข้าไปได้มันก็ต้องมีอาการปล่อยลมปล่อยลมก็เป็นเรื่องปกติถ้าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรก็ถือว่าน้องคนนี้สุขภาพดีปกติ
แต่น้องเขาไม่คิดอย่างนั้นเสียเซลล์ไปแล้วเจอแฟนพูดแบบนี้ครั้งแรกเขาโทษตัวเองว่าเขาผิดปกติและเขาก็ไม่อยากมีแฟนอีกแล้ว
อันนี้ก็น่าเห็นใจน้องนะเพราะว่าเวลาเด็กอายุขนาดเนี้ยเขายังไม่มีวุฒิภาวะยังไม่มีอะไรนะครับพอเขาได้อะไรมากระทบเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกแย่นะใครได้ฟังที่อายุประมาณนี้นะก็อยากให้ดูคลิปนี้ไว้นะแล้วก็กลับไปทบทวนดูนะว่าสิ่งที่เราเป็นนะมันใช่จริงไหมนะครับ
ซึ่งรู้ไหมว่าตอนนั้นพวกเราดูแลน้องเขายังไง
ดูแลยังไงครับ
คือพวกเราคิดแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยน้องจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ก่อน แต่ทำยังไงเพื่อให้มันมีผลพิสูจน์ว่าสิ่งที่น้องคิดน่ะควรเปลี่ยนทีมงานเขาก็เลยบอกว่ารบกวนให้คุณน้องหาวิธีวัดของแฟนแล้วก็เทียบกับมาตรฐานชายไทยมันก็เลยกลายเป็นผลพิสูจน์ทำให้ชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้กลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง
ผมรู้สึกนะว่าเวลาผู้หญิงที่เขาขาดความมั่นใจเนี่ยเขารู้สึกโทษตัวเองเสมอแล้วเป็นระยะเวลานานสมมติเป็นปีเป็นหลายปีอย่างเงี้ยเขาต้องคนเก็บกดเรื่องพวกนี้นะผมก็ฝากน้องๆผู้หญิงทุกคนนะครับว่าเรื่องพวกนี้ก็มาคุยมาแชร์กับพวกเราได้นะครับพวกเราก็ใช้ข้อมูลในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็มีวิทยาศาสตร์ที่มันสามารถที่จะรองรับได้เคสพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่น้องนี่คนเดียวแน่ผมว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับหลายๆคนทีนี้สิ่งที่อยากจะเตือนน้องๆผู้หญิงเนาะในฐานะผู้ชายเราสนับสนุนให้คู่รักทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นกับคู่รักคุณเองผมก็อยากจะบอกในมุมของผู้ชายเนาะก็ปรับกันนะทำความเข้าใจกันนะอย่าเอาเรื่องนี้เป็นข้ออ้างเนาะเราไม่ชอบเขาหรือติดเขาตรงไหนเนี่ยผมก็ให้คุยกับเขาด้วยดี
แต่ถามจริงๆนะถามจริงๆ
ครับ
มันเป็นหนึ่งในข้ออ้างไหม
วันนี้เราตอบไม่ได้ว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่า แต่เราต้องกลับมาบอกว่าทุกครั้งที่มีปัญหานี้คุณเอาเรื่องนี้เป็นข้ออ้างไหมแล้วปัญหาอื่นคุณมีไหมไม่มีเลยมีแต่เรื่องนี้อันนี้คุณต้องกลับไปคิดแล้วในมุมผู้หญิง
ใช่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่เราก็โตมาขนาดนี้เนาะความรักความผูกพันน่ะมันมีอีกหลายๆอย่างที่มันจะแสดงออกได้อย่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ จนกระทั่งมันปิดบังเรื่องอื่นๆมันบดบังเรื่องอื่นๆดีๆเราจะต้องผ่านอะไรไปอีกเยอะมากอยากให้น้องๆวัยรุ่นเนี่ยตระหนักเอาไว้ว่าการแสดงความรักการทำให้เขาเห็นว่าเราใส่ใจเขาเรารักเขา มันยังมีอีกหลายๆเรื่องนอกจากเรื่องนี้เรื่องเดียว
ผมว่าคุณพูดดีนะแต่วันนี้เขาอาจจะน้องยังเด็กอยู่เนาะเด็กเนี่ยเขาก็ยังอาจจะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องจุดหนึ่งสำหรับเขาแต่สำหรับพวกเราถ้าเราอยู่ด้วยกันมาแล้วเห็นกันเป็น10 ปี 20 ปีอย่างเงี้ยมันก็
อืม
อีกแบบนะมันก็ต้องใช้ฟีลลิ่งของการที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาเคยมีเรื่องดีๆต่อกันบ้างนะครับแล้วเราก็มองเนี่ยเป็นเรื่องอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันของชีวิตคู่ที่จะเดินต่อไปเพราะเราไม่รู้จะมีอะไรผูกมัดกันละ
อืม
มีลูกลูกก็โตหมดก็มีชีวิตของเขามันก็เหลือแต่เราสองคนที่จะต้องเดินไปด้วยกัน
ใช่แต่สำหรับวัยรุ่นเนี่ย มันก็ใกล้เคียงกันนะสำหรับพี่บีนะในฐานะที่เป็นผู้หญิงนะเหมือนกันช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันจะต้องมีกิจกรรมอะไรร่วมกันตั้งมากมายเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเรื่องใหญ่อะเพราะเรามีหน้าที่ที่ต้องทำหลายอย่างทั้งสองคนและยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
ควรจะใช้ช่วงเวลาเด็กที่ยังสดใสกำลังมีความรักมีความรักดีๆ
ถ้ารักกันเป็นเรื่องดีๆเราสนับสนุน นึกออกไหมเราสนับสนุนเรื่องนี้ให้ทุกคนมีความรักดีๆนะครับแล้วก็อย่าทำให้คู่ชีวิตรู้สึกแย่รู้สึกผิดหวังหดหู่รู้สึกชีวิตมันจะต้องนอนอยู่ร่วมกันแล้วรู้สึกวันนี้เขาจะพูดอะไรอีกไหมอันนี้ผมก็ฝากโดยเฉพาะผมเองผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมก็มักจะไม่พูดอะไรให้ผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้หญิงเองก็อย่าไปพูดให้ผู้ชายนะครับเพราะเรื่องนี้มันจะเป็นตาบาปเขาต่อไปนะครับแล้วก็สิ่งที่จะแก้ได้ก็เขาจะแก้กับใครไม่ได้เขาจะแก้ได้กับคนที่บอกเขาเท่านั้นวันนี้ถ้าทุกคนได้ฟังผมไว้นะผมก็แชร์ว่าให้ทุกคนเนี่ยกลับไปพูดเรื่องดีๆให้กับเขาเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมีฟีลลิ่งดีๆใช้เวลาดีๆด้วยกันนะครับแล้วก็ cheer up เขาบ้างถึงมันอาจจะไม่ดีทั้งหมด 100% แต่ก็ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคุณอยากเห็นเขาเศร้าไปทุกวันหรือคุณอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่คุณไปนานๆ